สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สู่ผู้สู่คนครับ คนที่อยู่อิสราเอลนำ แล้วก็คนที่อยู่บ้านเรานำ อยู่สู่ สู่หม้องสู่บ่อน <laughs> สวัสดีครับ ตามที่ไอ้ บอกว่าสิมาถ่ายรอบนอกบรรยากาศรอบนอกสู่เบิ่งครับผม อืม ก็เลยพามาบรรยากาศอิสราเอลครับ ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าครับ เจ็ดโมงเช้า หนาวอยู่ครับ ตอนนี้ ยังแดดออกยังสิบห้าสิบหกองศาอยู่ครับ พาเบิ่งบรรยากาศรอบนอกครับ อันนี้ทางเข้าบ้านครับ ทางเข้าบ้าน ทางเข้าของที่พัก ก็สิมีงานศิลปะของไอ้นายจ้างเพิ่น เพิ่น เพิ่นมักศิลปะ ผมก็บ่รู้ว่าไอ้ศิลปะแนวใดดอก <laughs> แนว แนวอิหยังเขาเจ้าเอิ้น นี่ครับผมเป็นทางเข้าบ้าน เป็นศิลปะของไอ้นายจ้างเพิ่นครับ ศิลปะ เอ่อ ศิลปะแนว แนวอิหยัง แนว <laughs> ผมก็บ่รู้คือกัน ผู้ใดรู้ไอ้คอมเมนต์มาบอกผมแหน่ครับ ศิลปะอิหยัง แต่ก็เบิ่งไปก็ให้อารมณ์หลายหลายอย่าง <laughs> พู้นเดะ คือจั่งเบิ่งเป็น <laughs> มันก็งามดีครับ บรรยากาศทางเข้าครับ นี่ลูกน้องมานำ พู้นน่ะ ลูกน้องยังบ่ทันได้ให้ข้าวอยู่ครับ ยังบ่แล่นนำก้นอยู่ <laughs> หม้องพักครับผม นี่ก็สิเป็นบ้านนายจ้างเพิ่น อยู่นี่บ้านส่วนหลายเขาเจ้าบ่ค่อยตัดต้นไม้นะครับต้นไม้บักสูง เขาเจ้า เฮ็ดไว้แต่อ้อมเรือนไว้มันเย็นดีครับ คือแม่นบุ มาเข้ามาเลยครับเข้ามาข้างในแล้ว นี่ก็ ห้องหนึ่ง อันนี้ เป็นห้องผมเอง ล็อกไว้ เอาไปถ่ายอยู่ นี่เป็น เป็นห้องไอ้ แช่แช่ของครับแช่ของไว้แต่กิน เป็นหม้องแช่ของ มันสิเป็นแพ็กไก่ของผมได้ เอาออกมายังบ่ได้ออกไป เฮ็ดหยังอยู่ ที่จริงก็เป็นห้องพักนะครับห้องพัก แต่ พวกผมพากันซุกตู้แช่ไว้เนี่ย แล้วมัน ขวางทางโต๊ะปิงปอง นี่ครับผู้บ่าว <laughs> นี่ครับหม้อง หม้องนี้คลายหม้องคลายเครียดหม้องออกกำลังกาย สนามปิงปอง นอนห้องไผห้องมันครับ นอนผู้เดียวห้องละคน นี่ก็สิเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำครับ ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำ สะอาดสะอ้านดีอยู่ครับโอ้พอดีถ่ายติดชักโครกบ่ ห้องนี้ก็ห้องอาบน้ำเหมือนกันครับ สิมีเครื่องซักผ้า บรรยากาศรอบนอกครับ อันนี้เป็นห้องครัวผมครับห้อง ตู้แช่ ตู้แช่ของไว้ถ้ากิน นี่เราก็มีฮอดหมาหุ่น ผมพาหมามันแซ่บแซ่บ มันได้เอามาแต่โดนแล้วมัน มันเลยเป็นจั่งซี้เอามาบ่เอามาว่ามันเกือบได้เป็นเดือนแล้วบ่ผมว่า นี่ นี่ นี่ก็ได้ พอดีผมย่างมาพ้อผู้บ่าวหล่อหล่อ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้เฮ็ดหยังกินน้ออ้าย
โอ้แกงหน่อไม้ครับผม
แกงหน่อไม้
ครับผม
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเราเบิ่งนำแหน่ ป๊าดที่โถ่ หอมเข้าโทรศัพท์เลย ว่าพี่น้องก็ได้กินนำติเนี่ย
ไม่ สีฟักแยง
นี่ครับผมว่าก็สะอาดสะอ้านอยู่ หน่อยหนึ่ง <laughs> สะอาดอยู่ครับสะอาดอยู่ เนี่ย แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงเนี่ย
ครับผม
ผักขะแยงอิสราเอล
แม่นใส่แยงมาแต่ไทยแลนด์นำพู้นแหละครับ
นี่ครับ ผู้บ่าว ผู้บ่าว อยู่จังหวัดใดครับอ้าย
อยู่สกลครับ
โอ้ยสกล
สกลนคร
คนคนนครด้วยกันเนาะไอ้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 น้อยที่ผมไปสัมภาษณ์ก็คนนครคือกัน เพราะว่าผมนัดเลาว่าเออถ่ายกล้องนำกันเด้อว่าซั่น เหี่ยไปไส <laughs> แล้ว อย่าฟ้าวยังบ่พร้อมว่าซั่นว่า หือ แล่นลงไปตารางพู้นน่ะ อันนี้เป็นเตาอบครับเตาอบ เตาอบยังใช้ใช้ได้ดีอยู่ เตาแก๊ส ฮอดหม้อนึ่งบรรยากาศคือจั่งอยู่บ้านนะครับ นี่ก็ ทิพรสผู้ใดมักเค็ม โอ้ยบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับ นี่ ไอ้ใหม่ แซ่บไหม มีแต่ของอยู่ไทยหมดเลยครับ ผู้บ่าวไปไสอีกเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกอีกครัวอีกครัวหนึ่งครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องไอ้ห้องเก่าครับน้องๆเขาเพิ่งกลับบ้านผมจะหาเบิ่งครัวนี่ครัวนี่เป็นครัวของไอ้หนุ่มนครที่ผมนัดเพิ่นไว้ก็สิแปลนอยู่ครับแปลนอยู่สะอาดอยู่สะอาดสะอ้านอยู่สงสัยเพิ่นพากันนึ่งข้าวไว้
โอ้โอ้โหสวัสดีครับตอนเช้าสายๆสองโมง
สวัสดีครับผมอันนี้ไอ้หนุ่มโคราชหนุ่มโคราชครับ
ไปอัปเดตไก่ขายให้ได้
ฮะไก่เลยผมกลัวมันไอ้เขาเขาจะว่าบ่ฮะอันนี้ตู้เย็นครับพากันเพิ่นพากันอยู่กันสามคนมันก็จะเสียตู้เสีย
ไปเก็บหมักใหม่ข้างล่างกินไหมหนู
ฮะ
ข้างล่าง
หมากไม้อะไร
มากระบอกกันนี่
หมากบก
เออน้ำมันอยู่เลย
นี่ครับหมากองุ่นโอ้ยเป็นจะแซ่บบ่พี่น้องพากันตัดมากินครับตัดมาไว้ถ้ากินบรรยากาศของครัวห้องครัวนี่อยู่นำกันมันอยู่กันสามคนก็
เออยังเอาไปเขียนเสียงอีกสิบเจ็ดนาที
ไอ้หนุ่มโคไอ้ไอ้หนุ่มรีวิวโคราชที่ที่ผมที่ผมบอกว่าเพิ่นไอ้ประสบอุบัติเหตุนะครับเป็นไงไอ้ว่าสิไปสัมภาษณ์หลายเที่ยแล้วบ่มีโอกาสเที่ย
อืม
เป็นจั่งใด
ไปครับไปครับใครได้แล้วครับ
ไอ้เนี่ยนอนอยู่จักเดือน
นอนสองเดือนครับ
นอนสองเดือน
อืม
โอ้ยปิดหน้าเลยเอาหน้าเอาพาออกให้ไทบ้านเพิ่นเบิ่งไอ้พี่น้องเบิ่งแหน่
อืมเอาละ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 
โอ้เพิ่นเขิน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ผมเดี๋ยวผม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 ขอเบิ่งแผลนะผมขอเบิ่งแผลนะขออนุญาตนะนี่ครับพี่น้องนี่อันจักไอ้เราไปไอ้ใช้วิชากำลังภายในจั่งใดบุนอนอยู่เดือนหนึ่งไหม
สองเดือน
นอนอยู่สองเดือน
อืม
นอนอยู่สองเดือนครับผมได้ผ่าตัดดามไอ้ดามเหล็ก
นายจ้างก็ดีดีออกเงินให้ก่อนละมาทีหลัง
<laughs> อันนี้ อันนี้คือสิตัดออก เพิ่นไอ้ เพิ่นว่าการเลี้ยงไก่งามนะครับพู้นน่ะ มีไก่งาม เดี๋ยวว่างๆผมสิพาไปเบิ่งไอ้ถ้าเกิดเพิ่นให้ถ่ายนะ
ข้างล่างข้างล่าง
สิไปสิพาให้สิพาไปเบิ่งไอ้ไก่อยู่ข้างล่าง พู้นน่ะครับไก่ไก่งาม อันนี้ก็ลูกลูกน้องงาม ลูกน้องงามยิ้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 มกันยิ้มกันยิ้ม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  ยิ้ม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  ยิ้มกันยิ้มกัน อืมยิ้มกันยิ้มกันอันนี้ ยิ้มกัน อันนี้ที่เด็ดครับเนี่ย พาผมล้มหลายรอบแล้ว ก็ รถไถทำการเกษตร อันนี้เป็นรถไอ้ เอิ้นว่ารถอิหยังก็มียุ่นมียุ่นอิหยังเขานะ แต่ผมเอิ้นรถผมผมเอิ้นรถไอ้ รถกบไหมผมว่ามันคือกบไหม พี่น้องว่ามันบ่ว่าคือผมบ่ ผมว่ามันมันคือจั่งกบไหม นี่ตัวนี้ยังที่เด็ดครับเนี่ย นี่เป็นรถไถรุ่นเก่าจอห์นเดียร์ นายจ้างว่าตั้งแต่เราเป็นเด็กน้อยพู้นว่าซั้นว่า อันนี้ก็มีเครื่องกรองน้ำอยู่ครับ บ่ต้องห่วง เครื่องกรองน้ำน้ำสะอาด เดี๋ยวให้ผม ซิมจักคำนะ อื้อหือ สดชื่นครับ เบิ่งครับพี่น้อง ถ้าออกงวดนี้ละจ๊ะ <laughs> ว่าได้แม่นเลยแหละ ผมว่า